คู่หูนายหน้าพามาดูบ้านหลังใหม่ค่ะ หลังนี้นะคะอยู่ในหมู่บ้านชวนชื่นโมดัสค่ะ เป็นโครงการที่ติดถนนใหญ่ถนนวิภาวดีขาเข้านะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับสนามบินดอนเมืองร้านเจ๊เล้งด้วยค่ะ มาดูบรรยากาศของบ้านกันนะคะ หลังนี้มีพื้นที่ 23.8 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 222.42 ตารางเมตร ด้านหน้ากว้างขวางมีหลังคาจอดรถให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สำคัญเลยเนี่ยตรงหน้าบ้านนะคะเขามีติด digital door lock ได้นะคะ ก็คือเพียงแค่ใส่รหัสเท่านั้นเองค่ะ ส่วนด้านในเนี่ยก็มีความกว้างขวางนะคะ แบ่งเป็นสัดส่วนชัดเจน โดยเฉพาะมีโคมไฟแบบ chandelier ด้วยนะทุกคนอ่ะมีในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นทำเรื่องของหลังคานะคะ เต็มพื้นที่แล้วก็มีการปูกระเบื้องนะคะ หลังนี้เนี่ยจะไม่ได้ทรุดนะคะ เพราะว่าไม่ได้ต่อเติมอะไรเยอะ เพียงแค่เป็นพื้นที่ใช้สอยด้านหลังค่ะอ่ะ มาดูครัวกันหน่อยจ้า มีเคาน์เตอร์ครัว built-in นะคะ มีตู้ให้เรียบร้อยเลยอ่ะ อันนี้แพนกล้องไปค่ะ ดูความกว้างของบ้านหลังนี้กันนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น 2 ค่ะ ชั้น 2 เนี่ยพอขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะมีพื้นที่เปิดโล่ง จริงๆแล้วเนี่ยจะใช้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้เลยนะคะ มันกว้างมากนะ แล้วก็ชั้นนี้ก็จะมีห้อง master 1 ห้องนะคะ ห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ แล้วก็มี walk-in closet ค่ะ ส่วนชั้น 3 เนี่ยก็จะมีอีก 2 ห้องค่ะ สรุปบ้านหลังนี้นะคะก็จะขนาด 23.8 ตารางวา สามารถจอดรถได้ 2 คัน มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ มีพื้นที่ด้านหลัง ห้องครัว แล้วก็มีพื้นที่อเนกประสงค์ที่ชั้น 2 ค่ะ สนใจติดต่อนัดชมได้นะคะ กล้าดูกล้าชม กล้าต่อเรากล้าคุยให้จ้า